ช่วงแฟรนไชส์ขายดีสนับสนุนโดย ดาบ็อกฮยาง แฟรนไชส์หม่าล่าทั่งที่มีสาขามากกว่า หนึ่งร้อย แห่งในเกาหลีใต้ มีเมนูอร่อยให้เลือกเยอะมาก เช่นหม่าล่าทั่งหม่าล่าผัดแห้ง หมูทอดซอสเปรี้ยวหวาน ข้าวผัดสไตล์เกาหลีเป็นต้น ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สามแสน บาท มี สาม รูปแบบให้ได้เลือกลงทุนได้ในพื้นที่ร้านตั้งแต่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แบรนด์ชาไทยมาแรงปี หกเจ็ด เลือกแบรนด์ไหนจัดไป หนึ่ง Beams Cha จากจุดเริ่มต้นคือร้าน Better Beam Cafe โดยมีเมนู signature คือชาเย็น แต่กลายมาเป็นร้าน Beams Cha ก่อนจะเปลี่ยนเป็นฉันจะกินชาเย็นทุกวัน เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจถึงจุดเด่นของร้านและเมนูที่ขายได้ทันที ซึ่งก็มาตามชื่อเลย ร้านนี้เด่นในเรื่องของเมนูชาไทยเป็นอย่างมาก รสชาติหวานมันเข้มข้น และเมนู signature ที่ทางร้านขอแนะนำคือ Slurpee ชาไทยที่อร่อยมาก ทำเลของร้านก็ดีมาก อยู่ย่านซอยจุฬาลงกรณ์ สิบสอง และมีการเปิดสาขาอื่นเพิ่ม ซึ่งก็ขายดีมากด้วยเช่นกัน สอง ปังชา เรียกได้ว่าเป็นร้านที่มีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นกระแสในช่วงที่ผ่านมา โดยปังชาสาขาแรกสุดอยู่ที่ทองหล่อคาเฟ่ และมีการขยายสาขาในอีกหลายพื้นที่ ยอดขายของปังชาถือได้ว่าคุ้มค่าและมีลูกค้าจำนวนมาก แน่นอนว่าจุดเด่นคือเมนูที่หลากหลายและอร่อยมาก การันตีได้จากรางวัลมิชลินไกด์ ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มเท่านั้น เมนูที่ประกอบจากวัตถุดิบชาไทยก็ยังมีอีกเยอะมาก เช่น โรตีฝรั่งเศสชาไทย วิปปิ้งมูสชาไทย เป็นต้น โดยร้านปังชาจัดร้านในสไตล์คาเฟ่ และปัจจุบันยังไม่เปิดขายแฟรนไชส์แม้จะมีคนสนใจมามากก็ตาม สาม Guu Fusion Roti and Tea ถือได้ว่าเป็นร้านโรตีที่มีชื่อเสียงและโด่งดังมาก ทั้งรสชาติเฉพาะตัวของโรตี และความเข้มข้นของเครื่องดื่ม โดยเฉพาะการชงชาของร้านที่มีรูปแบบเฉพาะ จนได้ชื่อว่าเป็นร้านโรตีชาชักที่อร่อยมาก ตอนนี้มีทั้งหมด สาม สาขา เมนูเครื่องดื่มที่แนะนำคือชาไทยที่มีความเข้มข้นของใบชา และความหอมมันของนม น้ำตาล เป็นเมนูยอดฮิตที่ลองสักครั้งแล้วติดใจ สี่ Karikori Thai Tea เป็นร้านน้ำแข็งใสสไตล์คาเฟ่ที่มีเมนูหลากหลายให้ได้เลือก แน่นอนว่าเมนูเด่นต้องเป็นน้ำแข็งใสชาไทยที่ท็อปปิ้งวิปครีมนุ่มๆ รสชาติหวานมันโรยด้วยไข่มุกชาไทย ปัจจุบันมีหลายสาขาที่เปิดในทำเลคนพลุกพล่าน และส่วนใหญ่อยู่ในใจกลางเมืองย่านธุรกิจ ย่านการศึกษา แม้จะมีคนสนใจอยากลงทุนมาก แต่เน้นการขยายสาขาเองยังไม่เปิดขายในระบบแฟรนไชส์ ห้า ร้านชาไทยการัน ร้านชาไทยการันหรือการันชายที ถือได้ว่าเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก เริ่มคิดสูตรชาไทยเป็นต้นตำรับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้เริ่มเปิดร้านครั้งแรกอย่างเป็นทางการที่ เอ็มคอเทีย คำว่าการันมาจากชื่อบ้านประจำตระกูล ธนภักดิ์มาต่อคำว่าชายที ให้เน้นจุดเด่นของสินค้าได้มากขึ้น ความพิเศษของการันไทยที คือการคัดสรรใบชาอย่างมีคุณภาพ มีเมนูอร่อยให้เลือกกว่า สี่สิบหก รายการ และที่คนติดใจมากที่สุดคือชาไทยป่านที่เนื้อสัมผัสเนียนนุ่มละมุนลิ้นอร่อยรายได้ก็ไม่ธรรมดาอย่างในปี สอง พันยี่สิบสอง สร้างรายได้กว่า สามสิบหก ล้านบาท ปัจจุบันมีการขยายสาขาอีกหลายแห่ง และเน้นการออกแบบร้านให้เข้ากับบรรยากาศในแต่ละพื้นที่ ทุกวันนี้จึงถือได้ว่าเป็นแบรนด์ชาไทยที่มาแรงและคนสนใจจำนวนมาก หก ชาตรามือ ถ้าพูดถึงชาไทยต้องนึกถึงชาตรามือ เพราะนี่คือแบรนด์เก่าแก่อายุเป็นร้อยปี มีพัฒนาการด้านธุรกิจมาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีการเติบโตของธุรกิจแบบ บี ทู บี ที่รับผลิตวัตถุดิบชาให้กับเจ้าอื่น และเปิดร้านจำหน่ายเครื่องดื่มเป็นของตัวเอง สิ่งที่โดดเด่นมากของชาตรามือ คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างต่อเนื่อง ครองสัดส่วนตลาดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดชาชง ทั้งในเรื่องรายได้ถือได้ว่าน่าสนใจมาก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายได้รวมกว่า สองพันหนึ่งร้อยสี่ ล้านบาท กำไรสุทธิ สามสิบสี่ ล้านบาท และยังเป็นแบรนด์ที่พร้อมเติบโตได้อีกมาก เจ็ด Sicha Thai Tea เป็นร้านชาไทยเกรดพรีเมียมในย่านอินธรรมระ โดดเด่นในดีไซน์ร้านที่เน้นความเรียบหรูดูดี มีมุมถ่ายภาพสวยๆ และแน่นอนว่ามีเครื่องดื่มให้เลือกเยอะมาก ทั้งชาไทยแบบต้นตำรับ และชานำเข้าจากฝรั่งเศส และยังมีให้เลือกดื่มแบบหลากหลายสูตร แต่ละสูตรรับประกันความอร่อยแบบเข้มข้นมาก ใครที่สนใจอยากเปิดร้านเครื่องดื่มสามารถศึกษาแนวทางจากร้านนี้ แล้วนำไปประยุกต์ใช้กับร้านตัวเองได้ในอนาคต
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด